สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้ จะมาพูดเรื่อง ไถนานะครับ ทีแรกจะได้ ถ่ายนะครับ ไถไม่ได้นะครับ ก็เขาจะเตรียมดิน ปลูกถั่วลิสงนะครับ เจ้าของนาบอกว่า ไม่มีน้ำนะครับ เจ้าของนาบอกว่า มันมันไม่เหนียวนะครับ แต่นี่นะครับ ดูครับ ดูนะครับ ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ เหนียวครับ ดินเหนียวครับ ก็บางคนก็ พูดว่ามันก็ไถได้อยู่นะครับ แต่ เวลาเรามาปั่นแห้งนะครับ มันจะ ปั่นไม่ละเอียดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันไม่เข้านะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ไถเลยนะครับ เหนียวครับเหนียวจริงๆนะครับ ก็เข้ามุมแล้วนะเข้ามุมไว้ข้างหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ ลองฝืนไถดูก็ มันไม่ได้นะครับ ก็ต้อง รอนะครับ รอสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแดดสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะไถได้นะครับ นะครับ ติดแล้วครับติดผานแล้วนะครับ ก็ติดผานติดล้อแล้วนะครับ ดูนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ จะให้ดู ว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับ เก้าร้อยหกสิบนะครับ สรุปแล้วไถไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็ไถไม่ได้นะครับ ครับไร่หนึ่งนะครับ วิ่งรถมา เจ็ดกิโลนะครับ เพื่อมาไถไร่หนึ่งนะครับ ไถ